สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เอิงมาแชร์ผลลัพธ์นักเรียนนะคะ ผ่านหน้า Facebook นะคะ โดยปกติเอิงก็จะลงผลลัพธ์นักเรียนแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ถ้าใครเข้ามาดูให้กดไปที่อัลบั้มนะคะ คลิกเข้าไปที่อัลบั้มชื่อผลลัพธ์นักเรียนนะคะ ก็จะเห็นผลลัพธ์นักเรียนที่ลงคอร์สกับเอิงนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า เดี๋ยวเอิงอธิบายให้เห็นทีละภาพกันเลยนะคะ ก็อ่ะอย่างคนนี้คนนี้น้องฟิล์มนะคะ อยู่นครศรีธรรมราชนะคะเอ่อลดด้วยกันมา สามสิบ วัน ทุกคนดูนะ พุงยุบเข้าไปแล้วนะคะอ่ะคนนี้พี่กวาง สาวขอนแก่นค่ะ สังเกตไหมตอนแรกเอวแทบไม่มีเลยนะ เนื้อช่องว่างระหว่างแขนไม่มีเลยนะคะ ก็คือแขนกับพุงเนี่ยคือติดกันเลยอะภาพที่สองก็คือ สามสิบสาม วันอะมีช่องว่างแล้วนะคะ ภาพนี้พี่หมูนะคะ สอง เดือนไขมันลดไป สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีช่องว่างระหว่างแขนเหมือนกันเห็นไหมคะ เนื้อปลิ้นปลิ้นหายไปแล้ว ต้นขาเล็กลงเยอะมาก มีช่องว่างระหว่างขานะคะอ่ะอันนี้ผลลัพธ์น้องทีค่ะ น้องทีอายุ สิบห้า นะคะ ภาพนี้ สิบห้า วันนะคะ ก็ลดไปทั้งหมด สิบ กิโลนะคะ คนนี้หมอเป้ค่ะ จบคอร์สไปประมาณ หนึ่ง ปีแล้วนะคะ ต้องบอกว่าลงคอร์ส สาม เดือนเอวลดไป แปด นิ้วนะคะ คนนี้พี่กวางอ่ะก็ สี่สิบสาม วันนะคะ ด้านหน้าสังเกตที่พุงนะคะ พุงกับต้นขาคือลดทุกส่วนนะคะ มีร่อง สิบเอ็ด แถมต้นขาก็คือเรียวแล้วมีช่องว่างนะคะ คนนี้น้องกวางค่ะ ห้า วันนะคะ จะบอกว่าตอนแรกให้น้องถ่ายยืนขาชิดนะ แต่น้องยืนชิดไม่ได้ทุกคน ผ่านไป ห้า วันคือยืนขาชิดได้แล้ว เห็นไหมตอนแรกคือมันเบียดกันมาก ยืนชิดไม่ได้จริงๆนะคะ อันนี้ก็อ่ะครูป้อมมีไหปลาร้าแล้วนะคะ อันนี้ภาพเป็นภาพต้นขาเอิงเองนะคะ ลดมา สาม เดือนเนาะ ส่วนคนนี้นะคะเอ่อพี่เมย์พิษณุโลกนะคะ ลงคอร์สด้วยกัน สิบ วัน คนนี้ต้องบอกว่ามีปัญหาสุขภาพด้วยนะคะ แต่ก็ยังคงลดด้วยกันได้เอ่อเป็นไทรอยด์เป็นพิษนะคะ แล้วก็มีปัญหาโรคหัวใจนะคะอ่ะอันนี้อ่ะลงซ้ำแล้วก็อ่ะอันนี้ชื่อทรายนะคะ ก็เป็นอายุเท่าเอิงเนี่ยแหละนะคะ ก็ลงคอร์สสองเดือน ภาพนี้นี่คือสองเดือนนะทุกคน มีร่อง สิบเอ็ด แล้วอะนะคะ ภาพนี้ก็พี่เบลล่านะคะ สาม วันนะคะ เนื้อที่หลังหายเห็นไหมคะอ่าถ้าใครอยากดูผลลัพธ์เพิ่มเติมนะคะ สามารถมาเลื่อนดูที่หน้า Facebook เอิงได้เลย เอิงจะมีอัลบั้มนะคะ แล้วก็ลงผลลัพธ์เอาไว้นะคะเอ่อหรือไปติดตามกันที่ ไอ จี ได้นะคะ ชื่อ ไอ จี ลีนหุ่นกับโค้ชเอิงนะคะ ปัดขวาคลิกไอคอน ไอ จี ที่หน้า TikTok นะคะ แล้วไปติดตามกันได้นะคะ